ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟาบริซิโอ โรมาโนอัปเดตความคืบหน้าในการเซ็นสัญญาของฟลอเรียน เวียสมีอีเมลจากไบเออร์เลเวอร์เซนเมื่อคืนนี้เพื่อยืนยันกับลิเวอร์พูลว่าพวกเขาตั้งใจที่จะยอมรับเงื่อนไขสุดท้ายที่เสนอมาแล้วตอนนี้เรากำลังรอขั้นตอนอย่างเป็นทางการแลกเปลี่ยนเอกสารอนุมัติเซ็นสัญญาตรวจร่างกายจากนั้นก็จะเป็นทางการในที่สุด ภายในสโมสรลิเวอร์พูลเชื่อว่าพวกเขาชนะการแข่งขันที่บ้าระห่ำในครั้งนี้เพราะมีหลายสโมสรที่แข่งขันเพื่อคว้าตัวฟลอเรียน เวียสไปร่วมทีมและสโมสรหลายแห่งที่ว่านั้นต่างก็ปฏิเสธความสนใจอย่างแรงกล้าของพวกเขาแต่มันเป็นความจริงที่มีหลายสโมสรเหล่านั้นที่แข่งขันกันเพื่อคว้าตัวเขาและเป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะได้ทั้งหมดมีการเปิดเผยว่าอาร์เนอร์เฮดโค้ชหงแดงมีความสำคัญมากเมื่อเวียสต้องตัดสินใจในอนาคตของเขาเขาต้องการคุยกับผู้จัดการทีมเพื่อทำความเข้าใจแผนที่พวกเขามีในใจก่อนที่จะตัดสินใจในอนาคตของเขาและดูเหมือนว่าอาร์เนอร์ได้สร้างความแตกต่างด้วยแนวทางของเขาเขาใจเย็นเสมอมั่นใจมากและมีความชัดเจนมากในระบบการเล่นและให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมในอนาคตอย่างแน่นอน ลีออน เอสปาร์ปนักข่าวจากคิกเกอร์บอกว่ายังไม่มีข้อตกลงใดๆที่เป็นทางการระหว่างลิเวอร์พูลและไบเออร์เลเวอร์เซนในดีลซื้อขายฟลอเรียน เวียสจนถึงตอนนี้อย่างน้อยก็จนกว่าจะถึงกำหนดส่งบทบรรณาธิการของฉบับคิกเกอร์วันนี้ยังไม่มีการระบุข้อตกลงขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับข้อตกลงของฟลอเรียน เวียสซึ่งจะเป็นแพ็กเกจที่ประกอบด้วยจำนวนเงินค่าตัวและเงื่อนไขโบนัสที่ทำได้ง่ายๆและ add-on ที่ทำได้ยากเช่นกันแต่คาดว่าดีลนี้จะมีตัวเลขที่ใกล้เคียงกับเงินจำนวน150ล้านยูโรตามที่เลเวอร์เซนตั้งเอาไว้ตั้งแต่ในตอนแรก เอส สปอร์ตรายงานว่าโฟเรียน เวียสคาดว่าจะเข้ารับการตรวจร่างกายเพื่อเซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลในวันพุธหรือพฤหัสบดีนี้ตามรายงานของ SZ Sport ตามรายงานของหนังสือพิมพ์เยอรมันเวียสมีกำหนดการจะต้องเข้ารับการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลโดยเร็วที่สุดในวันพุธหรือวันพฤหัสบดีนี้นั่นหมายความว่าเวียสจะต้องผ่านขั้นตอนบังคับก่อนเซ็นสัญญาและถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเขาก็จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นคือการเป็นผู้เล่นของสโมสรลิเวอร์พูลในที่สุดน่าสนใจก็คือ SZ Sport เป็นสื่อฉบับแรกที่รายงานว่าเวียสไปอังกฤษเพื่อไปเจรจาพูดคุยกับลิเวอร์พูลไม่ใช่แมนซิตี้ตามที่สื่ออื่นๆรายงานก่อนหน้านั้น ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันดีลของมิลอส เคอร์เคสกำลังขยับเข้าไปใกล้กับคำว่า Here we go แล้วในเวลานี้ คาดว่าจะมีการเจรจารอบสุดท้ายระหว่างลิเวอร์พูลกับทางบอร์นมัธเพื่อปิดดีลนี้ให้ได้ในที่สุด นักเตะพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมนานแล้ว และเงื่อนไขส่วนตัวของเขากับลิเวอร์พูลก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเลย การเจรจาส่วนตัวจบไปนานแล้ว ซึ่งผมคิดว่าคงเป็นช่วงเวลาสั้นๆของการเจรจาก่อนที่จะมี Here we go สำหรับมิลอส เคอร์เคสในไม่ช้านี้ เบนจาคอบบอกในรายการ King of the Bridge บน Watch Playback ว่าเขาคิดว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวอูโก เอกิติเก้กองหน้าของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตมากกว่าเชลซีที่กำลังตกเป็นข่าวร้อนแรงกับผู้เล่นในเวลานี้แน่นอนว่าเชลซีพวกเขามีความสนใจในตัวของเอกิติเก้อย่างมากแต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลนี่แหละที่ใช่เลยพวกเขามาเงียบๆแต่เป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมส่วนเชลซีไม่เคยก้าวหน้าเท่าที่สื่อเขารายงานกันออกมาก่อนหน้านี้เลยทั้งนี้จาคอบยังบอกด้วยว่าจริงๆแล้วลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของเอกิติเก้มาตั้งแต่ตอนที่เขาอายุ 19 ปีในสมัยที่ค้าแข้งกับทางแรงแล้วด้วยซ้ำซึ่งในปี 2022 เลยทีเดียว ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าไบเออร์เลเวอร์เซนต้องการเสริมทัพสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก1คนเข้ามาสู่ทีมของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อทดแทนโจนาธานทาที่ย้ายไปยังไบเยิร์นมิวนิกและชื่อของเจเรลคอนซ่ากองหลังลิเวอร์พูลและโลอิกบาเดจากเซบียาเป็น2ผู้เล่นที่เลเวอร์เซนกำลังให้ความสนใจมากที่สุดในเวลานี้ซึ่งในส่วนของความสนใจที่เลเวอร์เซนนั้นมีต่อคอนซ่านั้นจะไม่เกี่ยวกับดีลซื้อขายฟลอเรนเวียสที่กำลังจะเกิดขึ้นทุกอย่างจะแยกส่วนกันไม่มีการเชื่อมโยงกันสำหรับความสนใจนี้ เอาจริงเลเวอร์เซนเล็งสอยเจเรลคอนซ่าเสริมหลังไบเออร์เลเวอร์เซนกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังที่จะเซ็นสัญญากับเจเรลคอนซ่ากองหลังชาวอังกฤษของลิเวอร์พูลตามรายงานจากฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวฟุตบอลคนดังแห่งสกายเยอรมนีเมื่อวันพุธที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาการเจรจาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วระหว่างเลเวอร์เซนลิเวอร์พูลและเอเย่นของคอนซ่าแต่ยังไม่ได้บทสรุปโดยแพทเทนเบิร์กยืนยันว่าดีลล่าตัวแนวรับวัย 22 ปีไม่ได้เกี่ยวข้องกับดีลที่ห้างขายยาตกลงขายฟลอเรนเวียสสตาร์ตัวรุกทีมชาติเยอรมนีให้หงแดงแต่อย่างใดสำหรับคอนซ่าถือเป็นแข้งเป้าหมายหลักที่อยู่ในลิสต์เสริมทัพของเลเวอร์เซนณปัจจุบันส่วนในรายโลอีกบาเดปราการหลังชาวฝรั่งเศสของเซบียานั้นทีมของกุนซือเอริกเทนฮากยังไม่มีความพยายามที่จะเซ็นสัญญาด้วยในตอนนี้ อยู่ๆเจเรมี่ฟริมปงก็เกิดความรู้สึกคิดถึงฟลอเรียนเวียสขึ้นมาโดยการอัพ IG Story มันซะเลยดูเหมือนฟริมปงเองก็อาจจะเก็บอาการไม่อยู่นะครับที่เพื่อนรักของเขากำลังจะตามมาสมทบกันที่สโมสรลิเวอร์พูลเพื่อเล่นด้วยกัน ฟาบริซิโอ โรมาโนเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วโอกาสที่เฟเดโก เคียซ่าจะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้มีโอกาสสูงอย่างมากความจริงก็คือเฟเดโก เคียซ่าเขารักลิเวอร์พูลมากเขารักแฟนบอลแห่งนี้มากรักบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์รักเพื่อนร่วมทีมของเขาและรักโค้ชด้วยเช่นกันแต่เขาจำเป็นต้องลงเล่นมากกว่านี้เขาอยากลงเล่นมากๆและเชื่อมั่นว่าตอนนี้ร่างกายของเขากลับมาเป็นปกติแล้วดังนั้นการกลับสู่เซเรียอาจึงเป็นไปได้สูงแต่ในตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้นแต่โอกาสที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าคอยจับตาดูสถานการณ์ของเจเรลคอนซาเอาไว้ให้ดีๆในช่วงซัมเมอร์นี้กองหลังชาวอังกฤษวัย 22 ปีเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่กำลังอยู่ในความสงสัยในเรื่องอนาคตของเขากับทางสโมสรลิเวอร์พูลว่าจะอยู่หรือไปหรือยังคงอยู่ในแผนทำทีมของอาร์เนอร์เฮดโค้ชหงแดงต่อไปหรือไม่ในฤดูกาลหน้าจับตาดูสถานการณ์ของเจเรลคอนซาเอาไว้ให้ดีๆเพราะตอนนี้มีความสนใจจากบุนเดสลีกาและสโมสรอังกฤษด้วยดังนั้นผมเชื่อว่าเขามีโอกาสย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้เลยทีเดียว หงไม่มีคุยปล่อยคอนซ่าในดิวเวียสปัจจุบันลิเวอร์พูลไม่ได้หารือถึงความเป็นไปได้ที่เจเรลคอนซ่ากองหลังดาวรุ่งจะย้ายไปเลเวอร์เซนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงคว้าตัวฟลอเรียนเวียสหงแดงกำลังพยายามบรรลุข้อตกลงกับเลเวอร์เซนเพื่อคว้าตัวเวียสซึ่งอาจทำให้เขาต้องเสียค่าตัวเป็นสถิติอังกฤษถึง126ล้านปอนด์มีข่าวลือว่าพวกเขาอาจพิจารณารวมผู้เล่นคนหนึ่งของพวกเขาเอาไว้ในข้อตกลงเพื่อลดราคาจ่ายที่เลเวอร์เซนต้องการอย่างไรก็ตามเดลี่เมลเข้าใจว่าลิเวอร์พูลไม่ได้คิดที่จะปล่อยตัวคอนซ่าออกจากทีมในเวลานี้คอนซ่าวัย 22 ปีได้ก้าวขึ้นมาจากทีมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลและแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่เมื่อฤดูกาล 2023-2024 เขาลงเล่นในลีกไป 17 นัดในฤดูกาลสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์แต่ถูกจำกัดให้ลงเล่นเพียงแค่ 13 นัดในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตหลังพบว่าตัวเองมีสถานะอยู่หลังทั้งเฟอร์กิล ฟาน ไดค์และอิบราฮิมาโกนาเต้คอนซ่าตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการย้ายทีมที่ทำให้แอนโทนี กอร์ดอนสลับฝั่งมายังทิศทางตรงกันข้ามอย่างไรก็ตามข้อตกลงแลกเปลี่ยนตัวผู้เล่นดังกล่าวไม่เป็นผลและเขาลงเอยที่ลิเวอร์พูลต่อไปและได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของตัวเอง ปัจจุบันคอนซ่าอยู่ที่สโลวาเกียกับทีมชาติอังกฤษชุดU21 ขณะที่ทีมของลีคาสลีเตรียมป้องกันแชมป์ยุโรปและอนาคตของเขาอาจจะชัดเจนขึ้นหลังจบการแข่งขัน ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าเจรจากับเลเวอร์เซนเกี่ยวกับเวียสแต่รายละเอียดสุดท้ายยังต้องสรุปกันอีกก่อนการย้ายทีมของเขาไปยังสโมสรพรีเมียร์ลีกจะเสร็จสิ้น ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ได้เซ็นสัญญากับเจเรมี่ฟริมปงจากเลเวอร์เซนมาแล้วในซัมเมอร์นี้ และคาดว่าจะสรุปดีลที่ 2 ต่อในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ใครพร้อมเชิญลิเวอร์พูลยินดีขายนูนเญซหากได้ค่าตัวมากกว่า 70 ล้านยูโรลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 พร้อมที่ปล่อยดาร์วินนูนเญซกองหน้าชาวอุรุกวัยในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ต้องได้ค่าตัวมากกว่า 70 ล้านยูโร หงส์แดงเตรียมที่จะยกเครื่องแนวรุกใหม่โดยมีเป้าหมายที่จะเสริมแกร่งในตำแหน่งหน้าเป้า และนั่นทำให้พวกเขาจำเป็นต้องลดขุมกำลังในแดนหน้าออกไปโดยหวยมาออกที่นูนเญซซึ่งทำผลงานไม่เป็นไปตามคาดหวังนับตั้งแต่ย้ายจากเบนฟิก้ามาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2022 ก่อนหน้านี้อัลนาเซอร์ทีมในศึกซาอุดิโปรลีกเคยพยายามที่จะคว้าตัวนูนเญซไปร่วมทัพเมื่อช่วงตลาดพ่อค้าแข้งเดือนมกราคม แต่ค่าตัว 70 ล้านยูโรของพวกเขาโดนลิเวอร์พูลปฏิเสธเนื่องจากสโมสรจำเป็นต้องเก็บเขาเอาไว้ในช่วงลุ้นแชมป์ลีกซีซั่นที่ผ่านมาสำหรับตอนนี้ทีมของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตพร้อมที่จะปล่อยกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยวัย 25 ปีออกไปแล้ว และแอตเลติโกมาดริดแสดงความสนใจอย่างแรงที่จะคว้าตัวนักเตะไปร่วมทัพ ขณะที่หลายทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียยังคงจับตาสถานการณ์ของน้องหนูนอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวนูนเญซซึ่งเล่นให้เดอะเรด 143 เกม พร้อมกับยิงไป 40 ประตูกับ 26 แอสซิสต์มากกว่า 70 ล้านยูโร ถึงจะยอมปล่อยเขาออกจากถิ่นแอนฟิลด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ